มาครับพี่น้องครับกินตำสะไบนางครับจ่าบอลเด้อพี่น้องน้ำปลาแดกนัวๆครับผมอ๋อเทลงโหลดบานี่เอ้ยบานี่เอา อ่าพี่น้องครับเสียบเสียบด้วยกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนผมมาพอครับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้แนวแซ่บๆครับผมมาฝากต้อนพี่น้องครับผมเป็นตำสะไบนางเด้อพี่น้องน้ำปลาแดกนัวๆคือเก่าพี่น้องเอา เสียบเสียบน้ำกันแล้วพี่น้องนี่ หอมน้ำปลาแดกหาเลย อืม แนวแก้มแนวกับกะ ผักบุ้งน้องเฮานี่แหละพี่น้อง ใส่เสียบๆได้เม็ด กระถินนะพี่น้องมาโรย อืม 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 รับประกันความแซ่บกับน้ำปลาแดกแซ่บปลาร้านัวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เออ ปลาแดกนัวๆเลยล่ะ ตำแบบนี้มันต้องขาดบ่ได้ครับพี่น้องกับปลาแดกนัวๆอืมเบิ่งเนี่ย เบิ่งสีน้ำตำ เข้ากับบรรยากาศพี่น้องร้อนๆแบบนี้มันต้องกินตำตัว อืมตำแซ่บๆนัวๆเลยล่ะ อืมขาดบ่ได้เลย อืม น้ำลายฟงดงๆ สด อืม อืม มื้อนี้ก็เป็นสีแบบครึมๆกูมูอยู่พี่น้องมื้อนี้ เออ เป็นตาได้ไต้เอื้องกันได้บ้าง ผมก็อยากให้มันตกอยู่ฝนก็ได้ อืม แต่ทางอื่นผัดตกพร้อมพายุเข้าพร้อมพี่น้อง ก็ต้องระมัดระวังกันอีกจังแหน่จักหน่อย อืม เอาครับพี่น้องครับ เมนูนี้ก็พาพี่น้องมาแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ บรรยากาศฮ้อนบ่เป็นหยังดอกว่าแต่แนวกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ แซ่บสุดๆน้ำปลาแดกปลาร้านัวๆเลยพี่น้องเอาครับตำสะไบนางพี่น้องโรยด้วยเม็ดกระถินเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไดคลิปนี้จ่าบอลกะสิเอาไว้สมีสักก่อนนะพี่น้องคลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินเมนูใดแซ่บๆกะสิหามาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม